ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุของอียิปต์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ชื่อฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ใช้เวลาหลายปีในการขุดค้นอย่างสิ้นหวังในหุบผากษัตริย์ Valley of the Kings เพื่อตามหาสุสานของฟาโรห์องค์หนึ่ง ซึ่งเชื่อว่ายังไม่ถูกค้นพบ แต่แล้วในที่สุดเขาก็พบทางเข้าสุสานที่ถูกผนึกไว้อย่างสมบูรณ์ นี่คือสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมน กษัตริย์น้อยผู้ปกครองอียิปต์โบราณเมื่อกว่า สามพัน ปีก่อน และที่น่าตกตะลึงคือ สุสานแห่งนี้ไม่เคยถูกปล้น ทรัพย์สมบัติ เครื่องใช้ และโบราณวัตถุต่างๆ ยังคงอยู่ครบถ้วน นับเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ เมื่อคำสาปเริ่มต้นขึ้น แต่แล้วหลังจากที่มีการเปิดสุสานอย่างเป็นทางการ ความลึกลับและเรื่องน่าขนลุกก็เริ่มต้นขึ้น ลอร์ดคาร์นาวอน ซึ่งเป็นผู้ออกทุนในการขุดค้น ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยอาการติดเชื้อจากยุงกัด ซึ่งในขณะนั้นเอง ไฟฟ้าในเมืองไคโรก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ และสุนัขของเขาก็เห่าหอนอย่างน่าสงสัย ก่อนจะตายตามเจ้านายไปอย่างปริศนา จากนั้นผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการขุดค้นและเข้าไปในสุสานก็เริ่มทยอยเสียชีวิตลงอย่างผิดปกติ จอร์จเจกูล เพื่อนของลอร์ดคาร์นาวอน ก็เสียชีวิตด้วยไข้ขึ้นสูง หลังจากไปเยี่ยมสุสาน อาร์เธอร์เมส เพื่อนสนิทของคาร์เตอร์ ก็เสียชีวิตอย่างปริศนาเช่นกัน ริชาร์ดเบเทล เลขานุการของคาร์เตอร์ ก็เสียชีวิตจากการถูกวางยาพิษอย่างน่าสงสัย ผู้คนเริ่มปักใจเชื่อว่า นี่คือคำสาปของฟาโรห์ที่ไม่อนุญาตให้ใครมารบกวนการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ของพระองค์ แม้แต่หน้าประตูสุสานก็มีจารึกโบราณที่แปลออกมาได้ว่า ความตายจะมาสู่ผู้ที่เข้ามารบกวนการหลับใหลของฟาโรห์ซึ่งยิ่งทำให้เรื่องราวดูสมจริงมากขึ้นไปอีก ปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แม้ในปัจจุบันจะมีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามอธิบายการเสียชีวิตเหล่านี้ เช่น การติดเชื้อราหรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในสุสานที่ถูกปิดตายมานานกว่า สามพัน ปี แต่ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด เพราะสุดท้ายแล้วฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ผู้เป็นหัวหน้าการขุดค้น กลับเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต และมีอายุยืนยาวจนแก่ชราอย่างน่าประหลาดใจ คำสาปของฟาโรห์จึงยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดในโลกนะครับ ที่ผสมระหว่างประวัติศาสตร์ ปริศนา และเรื่องเหนือธรรมชาติได้อย่างลงตัวครับ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อในคำสาปนี้ไหม